สบายดีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุงหนิง แฟมิลี่ มื้อนี้มาในอากาศแจ่มขนาดเลยเนาะ แจ่มใสขนาดแดดแห้งๆมื้อนี้แดดกาเลย ครึ้มฝนบ่มีเลยมื้อนี้มีแต่แดดเนาะบรรยากาศแบบสดใสเลยมื้อนี้ สวัสดีวันเสาร์เนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งงานนำพ่อบ้านเนาะว่าวันเสาร์แล้วมื้อวางบิลแล้วพ่อบ้านเฮ็ดงานฮอดไสแล้วเนาะ สิได้วางบิลคิดเงินนำหมู่อยู่บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อบ้านก่อนเนาะ พ่อบ้านเฮ็ดงานฮอดไสล่ะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งงานนำพ่อบ้านก่อนเนาะพ่อบ้านเฮ็ดฮอดไสล่ะ สบายดีพ่อบ้าน
สบายดีสบายดีมาสู่ผู้สุขคนเด้อ สวัสดีครับผม
ฮอดไสแล้วพ่อบ้านงานน่ะแล้วล่ะบ่
งานก็แล้วแล้วเนาะใจแล้วแล้วยังเท่านี้แหละ เราสามารถแล้วก็ยังผ่ากันเท่าเล็กน้อยแต่วันนี้ก็สิเก็บงานเนาะ
โอ้ เก็บงานให้แล้วแล้วเนาะมื้อนี้มื้อสุดท้ายนะ
แม่น
มื้อสุดท้ายแล้วก็สุดสุดท้ายเลยแม่นบ่
มือ มือสุดท้ายมือสุดท้าย
<laughs> เดี๋ยวแล้วงานชุดนี้แล้วแล้วก็สิพาทุกคนลงไปเอางานอีกเนาะ
มือสุดท้ายมือสุดท้ายเขาสิว่างบินแล้วเนาะ
แม่นสิวางบิลแหละ
เปิดงานแล้วก็ว่างบินไป
พ่อบ้านเขาเขาแค้นอยู่เนาะตอนนี้เนาะ มาเบิ่งงานการหลายเติบอยู่ได้นี่ นี่เนาะ แล้วก็สิมีอันขากั้นเนาะ ขากั้นก็ประมาณห้วยจักโตพ่อบ้าน
ประมาณยี่สิบกว่าโตอยู่
ยี่สิบกว่าโตเนาะเจ้าหน่อยจังสิเบิ่งว่าพ่อบ้านเพราะว่างานขากั้นนะเวลาเฮาเย็บงานแล้วเฮาก็สิแยกออกแยกออกแต่ยังบ่ทันได้เก็บเนาะจักชิ้นส่วนอยู่บ่อนใดนี่ <laughs> เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกัน
ก็ที่ สะอยู่แถวนี้แหละ
อืม
โค้งๆอยู่จังซี่แหละเนาะ
เพราะว่ามันเป็นผ้ากั้นนั้นบ่มันบ่แม่นมาเป็นตั้งเนาะมันมาเป็นโตเป็นโตแม่นบ่พ่อบ้าน
แม่น มาเป็นโตครบครบทุกชิ้นส่วน
ครบทุกชิ้นส่วนแต่เฮาก็ต้องเย็บส่งเพิ่นเนาะ ถึงสิเป็นผ้ากั้นแต่เพิ่นก็ตัดเป็นโตมาเฮาก็ต้องเย็บเข้าโตแล้วก็ไปส่งร้านรีดเพราะว่าเพิ่นก็คิดจำนวนเต็มเนาะ อ่า ตอนนี้มาเบิ่งงานก่อนเนาะ นี่ จังไหนก็ งานผ้ากั้นกองอยู่ในไตจักร เดี๋ยวจังสิเก็บ <laughs> แล้วงานชุดนี้ก่อน
กองบ้านอย่างนี้อีกแล้ว แต่เก็บสุดสุดท้าย
ชุดสุดท้ายแล้วนี่เนาะ โอ้โห เยอะเลยวันนี้ส่งงานเยอะเลยนะครับวันนี้ครับ ส่งงานเสร็จแล้วค่อยเอางานชุดใหม่ต่อ เดี๋ยวจังให้พ่อบ้านเพิ่นเก็บงานอย่างมาเบิ่งนำกันเนาะว่างานที่เฮาเก็บนี่มันสิอยู่บ่อนใดแน่เพราะว่า มันก็ยังเงินบ่ทันได้ครบโตเลย <laughs> มัวแต่มัวแต่เย็บงานที่ว่าเป็นตั้งก่อนเนาะ ป้าทุกคนมาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งงานผากั้น จะอีหยังเป็นอีหยังเด้อบาดนี้บ่ <laughs> มีแต่เก็บออกเก็บออกเนาะ แล้วสิมาเลือกก่อนได้บาดนี้ค่ะ ก่อนสิเย็บเราก็ต้องมาเลือกชิ้นส่วนอะไรมันก่อนเนาะ ว่าอันยังอยู่บ่อนใดหั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นเฮาเฮ็ดงานสีขาวนี่เฮามัวแต่เก็บออกเก็บออก มันก็เลย สะทรายกันอยู่แบบนี้เนาะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เก็บงานตัวนี้ประมาณซาวกว่าโตเนาะ ซาวกว่าหมู่สามสิบผู้แหละค่อยคิดว่าได้งานสุดนี่ค่ะ สามสิบโต เก็บส่งให้หมดเลยมื้อนี้บ่ให้มีงานค้างเนาะถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดนี่จำนวนงานเฮาก็สิค้างเลยทุกคนเลย จำนวนงานเฮาค้างเจ้เพิ่นก็สิอั่น บ่คิดเงินให้เนาะ เฮาก็ต้อง เย็บส่งให้หมดเฮาจั่งสิได้จำนวนเต็มเนาะ ส่วน แขนก็อยู่แต่แขน ปกก็อยู่แต่ปก เราก็ต้องเลือกเอาเนาะ หลายๆคนก็อาจสิวางบิลกันหลายอยู่ในมื้อนี้ มาเบิ่งกันทุกคนมื้ออื่น มื้ออื่นเงินออกสิได้กันเท่าใดมื้ออื่นเพราะว่าครั้งแรกที่เฮาคิดเงินสี่อาทิตย์เนาะ แม่นบ่พ่อบ้าน
แม่น
<laughs> ครั้งแรกเลยตั้งแต่มาเฮ็ดงานเนาะปก
สี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์แต่ว่าบ่ได้เต็มพี่น้องเฮ็ดงานแบบ
แม่น เอ้า
บ่เต็มที่ปานใด
ลูกชายก็ได้ห้อง ปกติอ่านิ้งจะคิด จะคิดจะปิดบัญชีน่ะสองอาทิตย์ปิดบัญชีเทื่อหนึ่งเนาะ แต่มารอบนี้สี่อาทิตย์เลยมาเบิ่งกันว่าสิได้งานหลายอยู่บ่
สาเหตุเพราะว่าได้งานน้อยก็เลยบ่ได้เลือก
<laughs> สาเหตุได้งานหน่อยก็เลยบ่ได้คิดเนาะ ก็เลยให้ ไล่เป็นสี่อาทิตย์ไปเลยเพราะว่าเฮาก็เสียเวลานำ หลายๆอย่างเนาะ ก็เลยบ่ได้วางบิลหั้นนะ อ่ะสิขอเวลาแยกงานก่อนเนาะจักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลา ใช้เวลาแยกจักหน่อย <laughs> เพราะว่าชิ้นส่วนมันรวมกันอยู่นี่ มันก็ต้องคัดแยกออกก่อน
เต็มอาญะเลย
<laughs> อันนี้ปกที่เราเย็บ แล้วแล้วก็ แยกออกเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าสาบ หน้าสาบพ่อบ้าน ตอนนี้ก็แยกแล้วแหละเนาะนี่ อันนี้สิเป็นแขนเนาะทุกคนเนาะเป็นแขนกระเซียเนาะแยกแล้วแล้วเดี๋ยวนี้สิมาติดก่อน นี่ พอบ้านก็เพิ่นก็แยกงานของเพิ่นเนาะ อ่ะสิเป็นหน้าสาเป็นกระเป๋าเนาะของพ่อบ้านสิ้นหลังพร้อม อ่ะเดี๋ยวสิลงมือเย็บกันก่อน จะหน่อยสิไปเอางานเดี๋ยวจังลงไปเอางานนำกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งบอล จ่ายงานอีก ว่าสิได้งานหยังมื้อนี้ ได้งานแขนสั้นก็ดีเนาะพ่อบ้านเนาะ
โอ้
<laughs> เพราะว่าเจ้เพิ่นตัดงานแขนสั้นได้
นะ
แม่น เพิ่นตัดงานแขนสั้นหลายเติบ
ลูกมันไป
อุ้ยกองอยู่ในบ่อนตัดงานน่ะเห็นอยู่ เพิ่นจ่ายจ่ายไปนำแน่เลยเด้แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิโชคดีคือหมู่บ่ลงไปแล้วเจองานแขนสั้น มาลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้งานแขนสั้นหรือแขนยาวแต่ทางที่ดีก็อยากได้งานแขนสั้นเนาะบ่ได้เย็บเพิ่งเลยเนาะพ่อบ้านเนาะ
ลืมนะ
มันสิลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเย็บงานตัวนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวจังไปพ้อกันบ่อนเอางานอีกเทื่อหนึ่งจ้าในงานบ่ค่อยหลายเนาะ
L นะแต่ว่าที่สองตัวสีเทาดำสองตัวติดป้ายหน้าร้านนะ
งานบ่ค่อยหลายปานใด
อย่าป้ายเห็นว่าป้ายหมดอีกนะ
งานเริ่มหมดแน่เลย เนาะมาเจอ เพิ่นจ่ายงานอยู่ มาเจอพี่ชายเพิ่นก็มาเอางานคือกัน
มันได้มันไม่ได้ยุ่ง มันไม่ได้เหมือนกรุงเทพเราไปแต่ตอนเย็นใช่ไหม เราทำงานได้ แต่ที่นู่นทำอย่างอื่นไม่ได้นะปวดหัวมาก
กรุงเทพทุกอย่างอยู่ที่วัด
ไม่เจ๊อยู่ เออกรุงเทพอยู่ทุกอย่างที่ว่า อันนี้อยู่ที่บ้านแขนสั้นนี่คืออะไรเหรอช่างคน
แขนสั้น
ที่ส่งมา
อ่าคือผ้าผ้าที่ผมถามมานะที่ที่เอาพร้อมกับช่าง ช่างอ่อนอ่ะ
จำไม่ได้นะอะไรอ่ะ
เป็นงานมันเป็นแขนสั้น งานปก ธรรมดาแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่าผ้าเหมือนไอ้ผ้าคอจีนนั่นแหละที่ผมถามเจ๊ว่าร้านสาทำเหมือนคอจีนไหม
อ๋อนี่งานออเดอร์นี่นา
ใช่ครับ
แยกแล้วเลยบ่พ่อ
นี่
แล้วเลยเนาะ
วางดิ
ตอนนี้กำลังยกขึ้นข้างบน
เขียนไปว่าวางบิน
เห็นไป
ยกขึ้นข้างบนแล้ว
ไปว่าวางดิ
นี่เนาะ แยกกับพี่ชาย พี่ชายก็มาเอางานพร้อมกัน
น่าจะได้พรุ่งนี้เย็นๆพยายามเคลียร์พรุ่งนี้
แยกแบ่งกัน อันจะเป็นงานออเดอร์ งานออเดอร์ งานด่วน อ่ะอย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดังไปยกงานช่วยพ่อไป
เยอะนะนี่เป็นไรมั่วหมดแล้วนะนานมากเลยนะ
นี่ก็เอาอ่ะ เอ๊ะ
เรือแล้วบ่
ต้องเอาต้องเอา
เออ <laughs> แล้วแยกเอาพอแหง ค่ะไปยกช่วยพ่อไป
ครับ
อ๋อพ่อยกไปแล้ว โอ้พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว เมื่อละบอ
มีคนนะ
<laughs> จักรอบ จักรอบ
สามรอบ
นี่น้องงามกัน
อย่างตับ
เต็มหน้าห้องเลยแบบนี้ ป้ายดำ
ไปได้ได้ไปอ่ะ
ป้ายดำมันป้ายล้าน ยังบ่เห็นดอกมันหมดแหละ
ความ
ได้แล้วเนาะ <laughs> ได้มางานแขนยาว แขนสั้นเพิ่น เพิ่นจ่ายงานด่วนก่อนเนาะจ่ายงานออเดอร์ก่อน ก็เลยได้แขนยาวขึ้นมา เดี๋ยวเอามาเบิ่งมันได้จากโตเนาะ โอ้มีแต่สีหวานๆ สีเข้มอยู่สีหนึ่ง ประมาณจักโตนี่พอบ้าน
สามร้อยห้าสิบตัว
สามร้อยห้าสิบเหรอ โอ้โห ได้มาตั้งสามร้อยห้าสิบรอบนี้ ลงไปกับผู้ที่พ่อกับพี่ชายของพ่อบ้านเนาะ พี่ชายพ่อบ้านเพิ่นก็มาเอางานคือกัน ที่ว่านิ้งเคยถ่ายพี่เพิ่นคลิปก่อนๆน่ะเนาะ ไปถ่ายในห้องเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเย็บงานคนเดียวหั่นแหละ ลงมาเอาแล้วก็ แบ่งกันเนาะเพราะว่ามันเป็นงานด่วนเนี่ยก็เลยได้แบ่งกับพี่เพิ่น ได้งานแขนยาวขึ้นมาเนาะ เอางานขึ้นมาแล้วก็สิมาเร่งงานสุดนี่เนาะ สุดที่ว่าเฮาเก็บผ้ากั้นนั่นแหละเนาะ ผ้ากั้นเย็บที่ส่งเพิ่นมื้อแลงนี่แหละ พร้อมกับชุดสีขาวนี่เนาะ
แต่เด้
ใกล้เข้าโตเลยเนาะเพิ่นกำลังแสกขางอยู่
นี่นี่ใส่เบิ่ง
<laughs> เข้าขางแล้ววะ ยังไม่ได้เข้าขางเนาะ
ไม่ทำการ
เดี๋ยวเข้าขางเมืองลูกชายก็ได้
เข้าทางซะก่อน
ลูกชายก็ได้นั่งหลินอยู่ทางน่ะ เอ้า ภาษีห่อ
ตกใจเบิด
<laughs> เดี๋ยวสิขอเวลาเร่งงานเช้ากว่าโตนี่ให้มันแล้วก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจังมาพอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้งานเฮาก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะจ้ะทุกคน แล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาเลี้ยงคอเนาะเลี้ยงคอส่งห่านเพิ่นเพราะว่างานนี้จะเป็นสูตรปิดยอดในบัญชีของเฮาเนาะ สูตรปิดยอดตัดวิกเนาะ เฮาก็มาเร่งส่งก่อนเพราะว่าย่านส่งบ่ทันห่านรีดเพิ่นเนาะเดี๋ยวห่านรีดเพิ่นปิดปะเนาะ เก็บงานก็จนค่ำ คิดว่าสิแล้วงานแต่เว้นอยู่ได้มื้อนี้มาเก็บงานเช้ากว่าโตนี่แหละเกือบค่ำเลย กับป้าเอาเลี้ยงคอก่อนเนาะ สีนี่ก็งามอยู่ได้นี่ เนาะ ผ้ากันซาวโตไข่แต่ว่ามันมาสีเดียวกัน ถ้าเกิดมาหลายๆสีนี่ป้าซ้ำสิเปลี่ยนได้ผ้ากันนี่ก็ได้ เดี๋ยวสุดต่อไปก็สิได้ลงงานใหม่เนาะ ยอดต่อไปเฮาก็สิมาเริ่มงานใหม่กันอีกเนาะหลังจากที่เฮาปิดยอด สุดนี้แล้วเนาะ อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสบายดี